อุ้ยของใหญ่ไอ้เหี้ยของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่ตั้งแต่ใกล้ตัว
ทุกคนผมได้โล่ มามา
เฮ้ยแฮร์รี่ Yeah it's the broomstick it's the broom
อ่า ว่าแล้ว
เฮ้ยบิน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 มันบินไปแล้ว
กูถามหน่อยใครชนเมื่อกี้ <laughs> ไอ้เหี้ยบางทีมันก็จับเสียงกรี๊ดได้พอดีด้วยนะ <coughs> เสียงกูไปละเสียงกูไปแล้วเมื่อกี้สเลดเต็ม ร้อง เอ้ยมันเมื่อมึง
เอ้า
มึงไปไหนมึงไปไหน
เฮ้ยไหนบอสตีตีมันนะเดี๋ยวกูช่วยตีมา
อืม
ไหนการจัดการ มามา
อ้าวกูร้อง
เลยเพื่อนเลย
กูร้อง
เฮ้ยเฮ้ย
เสียง
เฮ้ยอะไรใคร
ไอตัวมึงจากมิติหนึ่งอะไอตัวมึงจากมิติหนึ่ง
<laughs> เสียง เอออาจจะเป็นไอ <laughs> อาจจะเป็นจากมิตินี้ก็ได้ <gasps> สามพันอย่ายุ่งอย่าเข้าใกล้
ใครเจอตัวอะไรกรีดดังๆนะ
อย่าเข้าใกล้
มันอีกสองคนจะยังไม่อยู่เลย
โอเนโอ
มายังไม่อยู่
ใครเจออะไรกรีดดังๆ ขอแบบดังๆเลย
อ้าว
ขอให้หัวแตกกันไปข้าง
อ้าว
เฮ้ย
ยัง ยังยัง
ซ้อมซ้อมซ้อม
ไม่ได้เจออะไรไม่ได้เจออะไรซ้อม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 
ในยิปปี้เกิดแล้ว
เด้อตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ย
ไงตายยังอ่ะ
อีอีโอเคหัวไหล่
ก้มใจจริง ไม่ไหวอะเรื่องของโคตรน้อยเลยอะ
เหี้ยหัวมาเป็นหัวเลยสัส
ก้ม ใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่รัก
มาเป็นหัวเลยใช่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันหัวมาหัวมาหัวมามันจะชนกูทำหายเตี่ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้ห่า โอ้ หัวแข็งเหมือนกันเนี่ยเรา
เร็วๆพี่ผมเจอผี
แน่นอน
เฮ้ย
อ่าเป็นคนหัวแข็ง
ผีต้องกลัวเราสิ
อ้าว
ว้าว
นั่น นั่นไงเหนียวมาแล้วหนึ่งดอก
คือสภาพกูก็จะเป็นอย่างนั้นแหละนะตามเพลง
เพื่อนใครมา
เฮ้ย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 
เพื่อนใครมา
ไม่ใช่เพื่อนกูแล้วหนึ่งอ่ะ กลัวทำไมใช่ปะ อุ้ยเก่งมากทำลายประตูเก่งมากครับเก่งมากเก่งมากเก่งมากหนู ดีมากครับ โอ้ยดีมากเลยไอ้เต้า เต้าอย่าทำลายของนะ
ว่าอะไรเต้า
อุ้ยเต้าอย่าอย่ากวักมืออย่างนี้ดิโอ้พี่ไม่อยากไปหาเต้านะโอ้
เขายื่นทำความสะอาดเลยนะเว้ย
ว้ายว้าย
ไอ้เต้าไอ้เต้า ไอ้เต้า แหมแหมไอ้ก็
แหม ไหนลองดูดิ
เออหันหัน หันไปอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่ฝั่งกูสิไม่ใช่ฝั่งกูเอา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 
เอ้า อ๋อประตูอยู่ฝั่ง
กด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 ด้วยกดด้วย
ประ
อ้าวแล้วทำไมคะ
อ้าว
วะ
อะไรขึ้นพี่นิกพี่นิกทำระเบิดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมเอารถไปชนใช่ปะรถแล้วรถมันติดในประตูมันสั่นๆแล้วอ่ะแล้วพี่นิกเปิดประตู ปุ๊บมันก็ระเบิดเลย
คุณว่ามันเห็นเราปะ
ถ้ามันหันคอเราแสดงว่ามันได้ยิน
ผมมันเห็นนะคนนี้ไอดี
เออกูก็รู้ว่ามันได้ยินแต่มึงกดทำไม
คนนี้ว่าไง
<laughs> แต่มึงกดทำไม
ก็กลัวไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ไง
โอ้ยก็นำทางเขามาอยู่ได้
โอ้ยหมากูแตกแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวตังค์หมดไอ้ เบคอน
กูไม่น่าพูดเลย
แล้วคนอื่นเขาอยู่ไหน
เฮ้ยเรามีแฟกแมนห้าพันเลยนะเขาไม่จะเล่นประตูว่ะไปบอกเขาดิ คุณยูเมะไปบอกเขาหน่อย
ไม่เอาไม่บอก
โอ้คุณยูเมะทำเพื่อทีมอ่ะ you know เพื่อทีม for the team
ตอนนี้ทำเพื่อตัวเองดีกว่า แค่นี้ก็โดนไล่เตะแล้วเนี่ย
เอาคุณนิกเอาคุณนิกไปเอาคุณนิกไปเอาคุณนิกไปบอก
เบ
ไม่บอก
เบน้องพี่พี่ก็ไม่ได้อะไรหรอกนะแต่
มาคนนี้ไปบอกพวกเขากัน
โอเค ได้เลยน้อง
มา
เราจะไปพร้อมๆกัน
มาบอกทุกคนให้เอาเอ็กแซกันเนี่ย
หรือว่าเขาเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ไปจะมาทำไมเนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยพี่พี่
เฮ้ยเอาน้ำมอเลยเอาน้ำมอเลยน้ำมอจัดการ
ออกไปออกไป
จัดการน้ำ
ออกไป
จัดการน้ำจัดการ
ออกไป
ว้าว
ออกไปออกไปรักษากินปากไอ้น้องรักษากินปากอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู ออกไป ไอ้ อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู ไปรักษากินปากมาเลยไอ้เหี้ย โอ๊ยอย่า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 มึงออกไป
เฮ้ยชิบะแล้วหลุดแล้ว
กูขำกูขำ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด โอเค โอ้ยไปช้าไปโอเคผมไปเข้าห้องน้ำละ
เราเรามาชุมนุมเรามาร่วมใจร่วมทาง แล้วเรามาชู เร็วๆครับพลทหาร
อ้าวกูรอดกูรอด
เอาไม่รอด
อ้าวกูรอดกูรอด
รอดว่าแล้ว
ไม่รอดไม่รอดนะครับ มันทรยศกูนโมช่วยพี่ด้วย
อ๋อเดี๋ยว
หากมือกูถึงตาย เฮ้ย
ใครระเบิด
คิดว่าใคร คิดว่าเป็นเพราะใครคนนี้ผมถึงตายเมื่อกี้ ฮะ
ไม่ไม่นโมนโมเป็นคนสั่งนโมสั่ง
ฮะ
ฮะ
นโมสั่ง
ฮะ
ฮะ
ฮะคุณนิก มันไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้น
อ๋อ ช่วยคุณด้วย
อ๋อเลือดกูไม่เลือด
กูได้
แล้วทำไงกับสควิดเวิร์ดอันเนี้ยเพื่อมันติดอยู่ใต้โต๊ะเรา
เฮ้ย นี่นี่เรามีนี่เรามีนี่
แต่มันจะบอก
ระเบิดโรบอกไปเร็ว
เราเราเราฆ่ามันนะ
ไม่มี
อ๋อแตกเลย
โอ้
เอาระเบิดระเบิดจ๋า โอ้โอ้โอ้แตกหมดเลยโอ้แตกหมดทุกอย่าง
ไอ้นโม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 
ไม่ไม่มี damage พี่ไม่มี damage
ไม่มีเหี้ยอะไรกูจะตายกับมึงอะ
อ้าว